สวัสดีครับผมนี่อยู่ในเกม Fall Guys Fall Guys มา เกมนี้กำลังฮิตเหลือเกิน ไม่ได้จะหาว่าตกเทรน ต้องลองกันสักหน่อยสิไม่อะไรดี ฮิตกันตะบี้ตะบันตะบือตะเบย ฮิตอุตรุดขนาดนี้ ลองเล่นกันเลยดีกว่า เล่นยังไงล่ะ ยังไงล่ะทีนี้เอาสิ แต่งตัว นี่มีแต่งตัวเลย อ๋อนี่หมด เฮ้ยไก่ไว้ไก่ โอเค หมด โอเคแต่งตัวที่มีอะไรให้แต่งบ้างอ๋อมีสี upper หรือว่าหมาป่า อันนี้เป็นหมาป่ากันไปก่อน นี่เลยอ่ะ เป็น แต่งตัวนิดนึง โอเค ป่ะ ลองดูดิลองดู เอาหน่อยป่ะเอาสักหน่อย จัดไปเลยดีกว่า เปลี่ยนชื่อได้ไหมเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้เอาเล่นดูดิ โอ้โห แม่ หาห้องนานไหมเนี่ย โอ้โหได้ละเจอแล้ว มาที่ เล่นยังไงล่ะเนี่ย เปิดหัวไปเลย เดี๋ยวอีกสองคนไอ้ยะ อะไรเนี่ยเรส วิ่ง โหดมันฮาแล้วป่ะเนี่ย โอ้โห เอาไป ฟอร์กัด โอ้โหขึ้นหน้าเลย ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้วดึงไว้ดึงไว้เอออ้าวอยู่ข้างหลังเลยทีนี้ โอ้ย หมุนหมุนงงงงงงงอุ้ยโอ้โหหลังสุดเลยไหมเนี่ยหลังสุดเลยไหมเนี่ย โอ้ยยังไงอะ โอ้ยโอ้โหเขาไปนู่นกันแล้ว วิ่ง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  ไป แล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไปแล้วโอ้โห หมดมั้งเนี่ยจบเลยมั้งเนี่ยจบเลยมั้งเนี่ย โอ้โห เกมแรกก็เรียบร้อยเรียบร้อยไปเลย โอ้โหตกรอบสิครับรออะไร บ้าเอ้ย เปิดหัวเป็นไงโจหัว ตกรอบแรกโอ้ย ตกรอบแรกไปเลย อีกสักหน่อยปะ มนุษย์หมาป่ะหวานใจชำรุดมนุษย์หมาป่ะ ต้องมาแล้วแหละ โอ้โหรออยู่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  มาอีกแล้วโอ้ แมทห้องแล้วครับ ต่อไปไม่มีล่วงละไม่มีตกรอบไปลองดู เฮ้ย เหมือนเดิมเว้ย โอ้โห ฮิตพาเรต มา อ้าวยังไงอะ อยู่หน้าเลยเนี่ยอยู่หน้าตลอด ไป ไป ตก จับมัน จับมัน ดึงมันดึงมันไว้ แล้ววิ่งแล้ววิ่งวิ่งไป เอาเฮ้ยเอากลับไป โอ้โหไปแล้วไปได้แล้ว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  มาแล้วครับมาแล้วเข้าไหมเข้าไหม ยังไงอ่ะเฮ้ยเปิดแล้วดึงไว้มันจะ ไปแล้ว เร็ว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  ได้วะได้วะ ได้วะได้วะ เอาแล้วเว้ยเฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเอาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยไหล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  เฮ้ยไหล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 โอ้โหน้ำโอ้โหมันไหลเว้ย โอ้โหลื่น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 เอาแล้วไง ลื่นโอ้โหลื่นลื่นจัดเลย ลื่นจัดเลย โอ้ยลื่นจัดเลย โอ้ยสามคนสามไอ้ไปแต่ไปแฮไปแต่แฮโอ้ยตกรอบ อะไรวันนี้ โอ้โหอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว หนึ่งในนั้นเหมือนเดิมครับผม โอ้โห หมาย โอ้โหยังไม่ชนะเลยด่านแรกเนี่ย เอาว่ะเอาเรื่องว่ะเกมนี้มันเอาเรื่องว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เอาเรื่องแล้วเนี่ยเกมเนี้ย ลองดูกันไป Fall Guys ครับเกมนี้ ติดตาติดใจกันไปอีกนาน โอ้โห อาจจะมีหัวร้อน อาจจะร้อนได้ เกมแรกยังไม่รอดเลยโธ่อะโธ่ มาเกมนี้ดอแดส โหดมันฮาแท้ๆกันไปเลยครับถ้าเคยเล่น พุ่งชนประตู สวยไป มาโอ้โหชุดแต่งมันเยอะไว้ ต้องลองต้องลอง38 คนนี้ต้องผ่านด่านนี้ไป เหลือจะโดนคัดออกครับ โอ้ดึงไว้ดึงไว้เป็นไงเอาผ่านได้ผ่านได้ ผ่านได้ผ่านได้ผ่านได้ ยังไงยังไงตามเข้าไปนี่เราผ่านได้ไปดีผ่านได้ไปดี มาแล้วขึ้นมาแล้วตามมาแล้วอ้าวตามไปดีดีเฮ้ยโดนดันโดนดันโดนดันโอ้โหโดนเหยียบโดนเหยียบโดนเหยียบโอ้โหเฮ้ยนี่มันคานคานคานไปแล้ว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 เข้ามานี่เข้ามาไปแล้วเอาว่ะนี่มีผ่านเลยมีผ่านแล้วมีผ่านแล้วมีผ่านแล้วผ่าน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 โอ้ยชนชนโอ้ยความมาแล้วประตูสุดท้ายประตูสุดท้ายเป็นของเราไหมโอ้โหไปแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนพาโดนเหยียบเฮ้ย เฮ้ยเอาดึงไว้ดึงไว้เฮ้ยผ่านครับผมโถ่ ผ่านแล้วครับตาแรกท็อป 50% ว้า ก็ไม่เท่าไหร่นะก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่ วิ่งอีกเหมือนเดิม วิ่งอีกเหมือนเดิมวิ่งต่อไป จะรอดไหมเนี่ย สลิมเครม ปีนป่ายปีนแท่ง เอาว่ะเอาว่ะ39 คนนี้ต้องผ่านเอ้ยอยู่หัวเลยเนี่ยไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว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  ไปแล้ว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  ยังไงอ่ะอ๋อวิ่งตรงนู้นเอ้ยเอาทีบเอาอ่ะเอ้ยขึ้นมา อย่างเทโค้งปาดไปปาดไป เอาอ่ะเอาอ่ะ เอ้ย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 โอ้ ได้แล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเกาะไว้อ้าวเอาเฮ้ยมาว่ะ เฮ้ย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 มาว่ะเฮ้ยเฮ้ยมาเว้ยเอาว่ะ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 เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยตกเอ้ยจะตกโอ๊ยเอากิ้งเอาล่วงเลย เอาเละเทะเลยทีนี้ โอ้ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นไปใหม่ไปใหม่ โอ้สาขึ้นไปนู่นแล้ว มาใหม่ โอ้เมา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  ไปดีครับ ไปดีครับโอ๊ยเอาตก เอา แพ้เลยอ่ะ ไม่แพ้อ่ะ เอา ให้มันแพ้แล้วทีนี้ เออว่ะ โอ้ยเหมือนจะผ่านโอ้ไม่ผ่าน เอามาเอามาเอามา เฮ้ยถึงไหมหน้า ถึงไม่น่าถึงไม่น่านี่ซีซั่น1อะเนี่ยเอาเลยเปิดตัวเขาหน่อยแล้ว เกมหัวร้อนแห่งปีหรือเปล่า ลองดูครับผม โอ้โห เจสซี่ไฮ ลองดู มา เลือกไงครับ เอาวิ่งไม่รู้แหละวิ่ง หมุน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 ตามแนวตามแนวตามแนว ตามแนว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 โอ้ย ตามแนวตามแนวอุ้ยอุ้ยไหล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 เอาอะเอาอะเอาอะเอ้ยติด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 เอาอะขึ้นมานี่แล้วเอาแล้วเอาแล้วครับผมมาแล้วเฮ้ยเอาไงอะเอายังไงอะเอายังไงอะเฮ้ยแอบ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 โอ้ยไป แอบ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 เอาแอบครับแอบครับเอาได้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  ขึ้นไปแล้วเฮ้ยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยล้มล้ม โอ้ยตก ตกลงกิ่ง โอ้ตกรอบประตู โอ้โหไม่ง่ายเนี่ย โอ้โห ยังไงแล้วนี่ ยังไงแล้วขึ้นมาแล้ว3 4 5 6เร็วไปไปเฮ้ยมีลุ้นครับมีลุ้นไหมมีลุ้นพลาดแล้วเอ้า โอ้โห มันมีเหวอยู่ตรงนี้ มันไม่รู้ว่าต้องโดด โดดไม่ผ่าน โดดไม่ผ่าน สกัดตาโห เอาอะ35 คน35 คนเร็ว35 คน ยังได้อยู่ เอ้ย ยังได้อยู่37เอ้ย38โอ้โหนิดเดียว นิดเดียวเท่านั้นเอง ล่วงไป ล่วง รอกันไปรอกันไป Yo ass hey โอ้เกมนี้ อีกทีหนึ่งไป เอ้ยโอ้โห Get crash FALLGUY โอ้ โอ้ ดึงมาดึงมาดึงมา เอาไว้ดิดึงมันไว้ ดึงมันไว้เออดึงมันไว้ลากไป <laughs> ลากมันไปเออนั่นนะลากกันไปเอาลากไปเอาลงไปด้วยเออเกาะไว้เกาะไว้เลยเกาะไว้เลยเกาะไว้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  เออไปเลยโอ้ยเอาเลยวะเกาะไว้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 เกาะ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 เอาวะนี่มาดิ มาดิเอาความความความ เกาะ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  เอาเกาะดิเอาวะเฮ้ยเฮ้ยมาเว้ยเฮ้ยมาเว้ยเฮ้ยเกาะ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  โอ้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  เอามันมีหลายรูโหไม่รู้เนี่ยว่ามันมีรู ตรงนี้ว่ะต้องได้ว่ะต้องได้ว่ะพุ่งมาแล้วเอาไงอ่ะขวางไปดิขวางไม่ให้เข้าไม่เข้าโอ้โห นี่ไงหล่อๆไปดิ ก็ผมอ่ะผ่านนะครับผม หัว อ้าวเรือ อ้าวเรื่อง ไหนดูซิมีใครอยู่บ้าง มีใครอยู่บ้าง แล้วเกือบผ่านแล้วเนี่ย ผ่านนะเนี่ย มาดูกันครับผม โอ้โหอยู่แถวหลังเลย แถวหลังก็ต้องเกาะแถวหลังก็ต้องเกาะไปเลยครับเอาเกาะไปเลยครับเกาะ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 เอาไม่ให้เกาะด้วยไม่ให้เกาะใครเลย วาร์ป วาร์ปเอ้ยเอ้ยเอ้ยว่ะเอ้ยว่ะหมายไก่ว่ะเฮ้ยเอ้ย เอาโดดไปดิเด้งเด้งไม่ดิเด้งไม่ดิหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วอุ้ยความ ออกเว้ยเอา โอ้ยโอ้ยหลังสุดแล้วเนี่ยโอ้ยหลังสุดแล้วเนี่ย อ๋อพุ่งตัวได้พุ่งตัวได้เป็นไงแล้ว มันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้วอยู่ท้ายเลยอยู่ท้ายเลย อยู่ท้ายเลย ท้ายเลยท้ายเลยท้ายเลย เฮ้ยเอ้ยโอ้โดนแบะ มันเหยียบ ไม่ง่ายครับไม่ง่าย ไม่ง่ายแต่ก็อาจจะไม่ยาก ไม่ง่ายแต่ก็อาจจะไม่ยากโอ้โหลงมาข้างล่างจนได้ โอ้นี่ครับผมพุ่งโอ้ย เอาได้อยู่ ได้อยู่เร็วๆ ได้อยู่อ่ะ ได้อยู่เฮ้ยโอ้โหไวมาก ไวมากไวมาก โอ้ยตกโอ้โหตกรอบ ยังไงก็ยังอย่างนั้น ยังไงก็ยังอย่างนั้น โอ้โหตกรอบครับ เอาครับผม <laughs> รู้แน่นอนว่าตกรอบ โอ้เต็มที่ก็ดี2นะเนี่ยด่าน2อย่างเดียวเลยเอาใหม่ครับเพื่อน เอาใหม่ครับท่านผู้ชม ไปดูกันต่อ มาชนประตูไป นี่เราเคยผ่านได้นะเนี่ยเกมนี้ ไปกัน ปึ๊บ พร้อมพร้อมอย่างฟิตเอ้ยนี่ไง แต่งยังไงเนี่ยโอ้ชุดแต่งเยอะเว้ย มันได้ยังไงชุดแต่ง อ่ะ อะไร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 ครับโอ้โหเป็นไง เชื่อดิประตูนี้ประตูโอ้โหประตูนี้ประตูนี้ไม่รอดประตูนี้ไม่รอดประตูนี้ไม่รอด เฮ้ยไปได้ไปได้ต่อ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 เฮ้ย ไปแล้วลูกไป ไปเอ้ย อะไรเรา อะไรเราไป ไปอ้าวติด ต้องประตูนี้ครับอ๋อชน ไม่รอดโอ้โหมันไปกันไวเลยโอ้โหโอ้โหโอ้จะเหยียบกันตาย รูนี้รูนี้รูนี้ไปดิโอ้โหพุ่งโอ้ยเร็ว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  โอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้หมดแล้ว โอ้ย ได้เนี่ย โอ้ไม่ทันโอ้ตายตอนสุดท้าย โอ้โห เละเลยอ่ะ ดูมันแน่นจัด นะครับ มันร้ายก็มันร้าย ก็มันร้ายตานี่มันแบลแล้วเนี่ย ตานี่มันแบลแล้วเนี่ย อีกรอบไปครับ อะไรเนี่ยโอ้ด่านใหม่ครับผม โอ้มันยากอะเนี่ย ยากอะเนี่ย แล้วเป็นแชมป์แล้วได้อะไรอ่ะได้ชุดแต่งหรือเปล่าอย่างงี้ป่ะ มา ไปแล้วครับวิ่งนำไป พุ่งตัวไปครับ พุ่งตัวไป ไม้ไปดิโอ้กวาดกวาดโอ้โห โอ้โห โอ้โหพุ่งครับ พุ่งครับผมพุ่งครับผมเอาครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้เอา ไปแล้ว ไปแล้วออกไปแล้วครับผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว เกาะยังไงอ่ะเฮ้ยมันเกาะยังไงอ่ะ อ๋อเกาะอย่างนี้ โอเค โอ้โห โอ้ยโดนตีโดนตี พุ่งไปสิพุ่งไปสิเอาแล้วเอาแล้วยังได้อยู่ครับอาจจะติดอันดับอาจจะติดอันดับ60คน60คนเอาไว้แล้วโอ้ยโดนตบหัวนิดนึงไปแล้วไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยมุดหัวพุ่งอ่ะเอ้ย ไปโอ้ยหลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว เอาอะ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 ผมตรงกลางครับของผมโอ้โหโอ้โหโอ้โห ล่วง เอาไปไปเฮลเอาไปเฮล โอ้โห ว้าว โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะ โอ้ยโอ้ยติด ไอ้บ้า บ้าจะผ่านอยู่แล้วจะผ่านอยู่แล้ว โอ้โหกระเด็น โอ้โหมันช้า โอ้ กระเด็นเลย เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยโอ้โหชน ไม่ง่าย ไม่ง่ายเลย โอ้ย เอาอะเอาอะเอาอะขอแล้วกันขอแล้วกันครับผมมาแล้วอะไรโอ้โหมันแล้วจับกันโอ้อะไรเนี่ยโอ้ ถ่ายครับถ่ายอ้าวต่อยกันเข้าเลย เข้าเลยเข้าเลย เกาะกันดีนักเกาะกันดีนัก เออเออเออจะ ยังไงอะยังไงอะเอ้ย ตกไปตกไป รออยู่ครับรออยู่ครับโอ้โหยากทีเดียวนะเนี่ย อ๋อนี่ก็รอจับเพื่อนครับรอดึงรอดึงโอ้รอดึงรอดึงเดี๋ยวนึงอ่ะไอ้ เขาอีกสองตัว รอดึงสองตัวอีกสองตัว เอาหลบไปแล้วไปแล้วยังไงยังไงเฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยยังรออยู่ยังรออยู่ยังรออยู่ยังไงเอ้ยเฮ้ยกลัวกลัวเอ้ยเอ้ย แหมไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้ โอ้โหเราใช้หลบแบบดิจิตอลครับผมในเฮ่ ดิจิตอลดิจิตอลหลบเข้ามาครับดิจิตอล เล่นคลายเครียดนี่ก็โอเคนะครับ จริงจังนี้โอเคกว่ายิ่งหัวร้อน โอ้เกมนี้ เคยวิ่งไปเกือบสุด แต่ไม่ผ่านแต่ปัดทีเดียวล่วงแปดล่วงแปดลงมาครับ ล่วงแปดลงมา โอ้โห โอ้ยไก่เหมือนกันนะเนี่ย ครับ39 คนครับที่ต้องผ่านตรงนี้ไป ไปแล้วดึงไว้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  ไปมันไปมันไปไป ถึงเอ้ยเอ้าเอ้ยเอ้ยตกตก ถึง เอาอ่ะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไปแล้ว ล่วงอ้าวเฮ้ยตกตรงนี้แพ้เลย โอ้โห ตกน้ำแพ้เลย ตกน้ำปั๊บก็แพ้เลยทันที อ๋อเอาเหรียญไปได้อยู่นะเหรียญเนี่ย500 500ปลดล็อก อ๋อนั่นจะปลดล็อกครับ จบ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  หัวร้อนอยู่นะครับก็ได้เรื่องอยู่นะได้เรื่องอยู่นะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก โอเคไม่ต้องคิดอะไรมากครับขอให้ผ่านไปได้ โดยสบายสบาย ไปสิ เส้นชัย โอ้ โอ้มีตัวอะไรบ้างวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเฮ้ยมีฮอทดอกด้วยว่ะ ไปแล้วครับนำไปแล้วนำไปแล้ว นำไปแล้วครับปุ๊บนำไปแล้วพุ่งตัวด้วยพุ่งเหลาไปพุ่งเหลาไป พุ่งเหลาไปครับโอ้โหเอาว่ะมาแล้วมาแล้วอ้าวอันนี้ไม่เปิดอันนี้ไม่เปิดเอาเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วพุ่ง มาว่ะมา โอ้โหโดนชนไอ้บ้าโอ้โหโดนชนอันนี้ต้องโอ้โหติดข้างบนยังไงไปต่อไปต่อเอาว่ามีลุ้นไปเงี้ยลื่นปัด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 โอ้ไปแล้วไปแล้วโอ้โหอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันรอจับมันรอจับเฮ้ยมันรอจับอ่ะมันรอจับไอ้ยะ50ครับผม 50% ไม่ชิวๆก็ไม่เท่าไหร่นะ <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่นะไอ้แบ๊ โอ้ ถือว่ายากนะเนี่ย ซีซอ โอ้โห โหดๆทั้งนั้น มันมีรูตกแล้วไม่เห็นนะเนี่ยต้องมองดีๆนะครับ มีรูตกไปต้องมองดีๆ เกาะ เกาะ เฮ้ยยังไงวะเอ้า โอ้โหตกแต่วันเลย ตกแต่วันเลย อะไรอะอะไรอะอะไรอะ อะไรกันเล่าอะไรกันเล่า อะไรกันพุ่งไปดิครับ ดึงกันไปดึงกันไป ไม่แคร์ไม่แคร์ไหลไหลไหลโอ้ย มันเอียงมันเอียงมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไปไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเร็ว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  พุ่งไปดีพุ่งไปดี เอา เอาเอา ไปที่ไปที่ ยังไงอะ ดีครับ วิ่งไปดิวิ่งไปดิจัดได้อยู่ได้อยู่ โอ้ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยไหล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 ตก เอาไปแล้วไปแล้ว ไปไปไปเอาไปแล้วไปแล้ว รอรอรอมาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็ว โอ้โหตก โอ้มีคนเข้าไปแล้วครับมีคนเข้าไปแล้วมาทำอะไรกันมาโอ้ยตกโอ้ย มีคนตกอ่ะมีคนตกอ่ะ ทางนี้ เงี้ย โอ้ตกโอ้จะรอดไหมไม่น่ารอดแล้วมันก็ไปกันนู่นแล้วเขาไปกันนู่นแล้ว มีใครจะมาเริ่มใหม่กับผมไหมครับ มีใครจะมาเริ่มใหม่กับผมไหมครับ โอ้ย ยังตกอยู่เลย ยังตกอยู่เลย ยังตกอยู่เลยเอาก็ยังมีคนตกนะน่ะ มีคนตกนะน่ะยังมีคนตกเรื่อยๆนะน่ะ ยังมีคนตกเรื่อยๆก็บอกว่ายังมีคนตกเรื่อยๆครับ20 20 10 ตัว 10 ตัวมาที่หลังอาจจะดังหน่อยๆมาที่หลังก็อาจจะดังหน่อยๆมาที่หลังก็อาจจะดังเอาแซงแล้ว10 20โอ้โห โอ้โห เกมนี้ก็ร้อนไม่เบานะครับ ร้อนไม่เบา เลเวล3ครับผมได้มา500เหรียญ โอเค ครับผมอันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันไปก่อน แหม เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมอย่างนี้เอาเรื่องเหมือนกัน โอ้ ไม่เบาก็สมแล้วครับที่ มีคน สนใจเล่นกันเป็นจำนวนมาก โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ หอมปากหอมคอกันไป นะครับ ค่อยมาเล่นกันต่อ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ครับวันนี้ สวัสดีครับผม ไม่